เอ้า ผู้ใดเอิ้น
โอ้ยบักเสี่ยงเมียงไหม ตัวคนเก่งๆตัวน่ะ
ผู้ยังซี่ติบักเสี่ยงเมียงบ่เห็นจักเที่ย
เออผู้จังสิล่ะเจ้าอย่าไปไกลมันเด้อมันสิตัวเจ้าเด้
บ้า มันสิเก่งส่ำใดเสี่ยงซื่อแหม ขนาดอ้ายนี่มันระดับทิศระดับจานมันตัวมันสาเสี่ยงซื่อๆมันสิต้มมันสิเก่งส่ำใด เสี่ยงเมียง เคยได้ยินแต่คนว่าเจ้านี่ตัวคนเก่งแม่นบ่
ไอเสี่ยงไอเสี่ยงไปเจ้าจะมาเสียเวลาน้ำมันเถอะ ไปเฮาหาแง่ไข่หมูแดงพุ่นไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูคุยกับมันมึงจักบาทมึงสักคน เสี่ยงเมียง ไม่ได้หยังน่ะถือหยังนั่น
ตาแตกบ่มื่นเตจะว่าข่อยถือหยังนี่
โอ้ย หมาตัวเด็กหูจักดอกภาษาห้างมดแดงซื่อๆเป็นสิบ่หูจัก
คันแม่นห้างมดแดงเอาแหวนทองมาเลยนี่ คันบ่แม่นห้างมดแดงเจ้าสิให้หยังข่อย
กูก็มีทองคือกันนี่เอาไปเลยนี่
ไอเสี่ยงไอเสี่ยงไอเสี่ยงเจ้าอย่าไปหลอกกับมันเด้อน่ะเจ้าสิเสียทองให้มันอีหลีเด้
ลองได้ห้างมดแดงก็คักเลยแม่ไปก็เห็นอยู่นี่แม่ อ้าวขันมันเป็นห้างมดแดงเอาไปเลยทองนี่
มาตบกันเลย คันเจ้าว่าห้างมดแดงเอาไปเบิ่งเลย
มาเอามาเบิ่ง ก็ห้างมดแดงก็คักแหละสิว่าห้างมดหยังสั่นมันก็
เจ้าเห็นโตมันบ่
เฮ้ล่ะ โตมันก็บ่มีแล้วแต่ว่ามันเป็นห้างมดแดงอยู่นี่
นี่ล่ะเขาเอิ้นห้างเป่าคอยได้ท้องเราคอยไปกันเด้อ
คอยว่าแล้วเจ้าสิเสียเปรียบมัน
โอ้ยกูมาเสียดายทองกูเสียเด้อ
ไปหาแง่ไข่หมูแดงเด้อ
ต้องเอาขึ้นให้ได้
โอ้ สาว เจ้าเป็นผู้ใดมาจากทางไหนเป็นคนทางไหนนอนคืองามแท้ คือเป็นสาวญี่ปุ่น ฮิโนโมโตะ ฮิเนเตะ
ฮิตาชิ
นิตาชิ มา บ้าเลย ไม่ปั้มสาวญี่ปุ่นแล้วปั้มสาวญี่ปุ่นแล้ว เอา ถ้าเป็นสาวญี่ปุ่นบอกญี่ปุ่นให้ฟังดู
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เอา เจ้าบอกฝรั่งเป็นบ่ ว่าเป็นบ่ให้ฟังดู
ฝรั่ง
ฮะ เนาะเนาะ
ไอ้เสียงไอ้เสียงคอยเห็นผู้สาวกับผู้บ่าวกำลังสิฟันกัน
ไปไปไปสักคันแม่นี่หนีไปเบิ้ง ไปอยู่ทางไหน ทางไหนทางไหน เร็วๆเขาสิหนีก่อน
รำคาญจังว่าหยังบุ
<laughs> ว่าเป็นคนบ้านไหนคนบ้านเดียวกันตัวนี่ ไม่เชื่อแต่นะไม่เชื่อแต่ว่า ปลามือน้องนี่หวานแท้ๆโอ้ย น้องสาว อันไอ้ฮักเจ้าอีเด้ ไอ้มันเดี๋ยวก่อนนี่บ่อันนี้ทองแล้วมื้ออื่นนี่บอกผู้ใหญ่มาขอ อ๋อเอาบ่
ได้เลย
มันบอกไอ้ทิศเขาจะฟันกันอีหลีแล้ว
ก็ยอมแล้ว ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้ว
ไปไป มานี่
โอ้ยเพลงเดียวว่า
บอลอีกมันยังบ่คือเมื่อกี้นี่
คือแล้ว
มันบ่ได้มันยังบ่ได้
ยังบ่คือบ่ยังบ่คือ
มาเด้ ยังบ่คือนะพี่แพนนะเกิดเนาะ
แล้ว
นางไหม
นั่งไม่สิ
เออ